ในวันที่ 15 มีนาคม 2566 ก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิสวัสดิการช่วยเหลือในเรื่องของค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 ผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ และสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ จะไปลงทะเบียนที่การไฟฟ้าได้อย่างไรบ้าง มารับชมแนวทางทั้งหมดได้จากคลิปนี้กันเลยนะครับ และในคลิปนี้นะครับจะขอแนะนำวิธีการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ โดยเอกสารหลักฐานที่จะต้องเตรียมก็มีดังนี้นะครับ 1นะครับบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ในครั้งนี้นะครับ2นะครับก็คือใบแจ้งค่าไฟฟ้าของบ้านที่ต้องการจะผูกสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แล้วก็3นะครับโทรศัพท์มือถือนั่นเองนะครับผมเมื่อเราเตรียมเอกสารหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ pea.co.th นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ลงทะเบียนไว้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ผมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์นะครับ จะมีปุ่มอยู่ 2 ปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็จะเป็นปุ่มสำหรับลงทะเบียนนะครับ ปุ่มที่ 2 ก็จะเป็นปุ่มตรวจสอบสถานะนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขทางด้านล่างกันก่อนนะครับสำหรับเงื่อนไขนะครับก็จะมีแจ้งไว้นะครับว่าเงื่อนไขการลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 1 นะครับ ผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ต้องลงทะเบียนกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท ต่อเดือนต่อครัวเรือนต่อสิทธิ์นะครับ 2 นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะดำเนินการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า ตามสถานที่ใช้ไฟฟ้าที่ได้ลงทะเบียนไว้ และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงการคลังกำหนดนะครับ แล้วก็ 3 นะครับ หากใช้ไฟฟ้าจำนวนเงินเกินกว่า 315 บาทต่อเดือนนะครับ จะไม่ได้รับสิทธิ์และต้องชำระค่าไฟฟ้าภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับ ต่อมานะครับ เรามาเริ่มลงทะเบียนกันเลยนะครับ ก็แตะไปที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ เมื่อมาอยู่ในหน้านี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด 3 ส่วนนะครับ เราจะต้องกรอกข้อมูลลงไปให้ครบถ้วนนะครับ ในส่วนที่ 1 ก็คือข้อมูลตามบัตรประจำตัวประชาชนของผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับ ในช่องแรกนะครับก็จะเป็นคำนำหน้าชื่อนะครับ ช่องต่อมาก็จะเป็นชื่อภาษาไทยนะครับ แล้วก็นามสกุลภาษาไทยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ถัดมาก็จะเป็นรหัสหลังบัตรประชาชน 12 หลักนะครับ ต่อมานะครับเราก็มากรอกในส่วนของวันเกิด เดือนเกิด แล้วก็ปีเกิดนะครับ และในส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ซึ่งจะใช้สำหรับยืนยันลงทะเบียน และแจ้งข้อมูลสถานะการลงทะเบียนนะครับ ก็ให้เรากรอกหมายเลขเบอร์โทรศัพท์มือถือลงไปนะครับ และในส่วนที่3นะครับก็จะเป็นข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ช่องแรกนะครับจะเป็นหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ส่วนช่องที่2นะครับก็จะเป็นรหัสเครื่องวัดไฟฟ้านะครับสำหรับวิธีการดูหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้า แล้วก็รหัสเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ ก็ให้ดูที่บิลของท่านนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ผมก็ตามรูปนี้เลยนะครับ จะอยู่ทางด้านบนนะครับ เขียนข้อความไว้นะครับว่าหมายเลขผู้ใช้ไฟฟ้านะครับ ก็ให้เรานำหมายเลขตรงนี้นะครับ มากรอกลงไปได้เลยนะครับ และอีกอันนึงนะครับก็คือรหัสเครื่องวัดไฟฟ้านะครับ ก็ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ ตรงเขียนคำว่ารหัสเครื่องวัดนะครับ เราก็นำตัวเลขนะครับกรอกลงไปได้เลยนะครับ เมื่อเรากรอกหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ให้แตะถัดไปนะครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ ระบบจะให้เราทำการตรวจสอบข้อมูล แล้วก็กดปุ่มยืนยันข้อมูลของเรานะครับ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าถูกต้องก็ให้แตะไปที่คำว่า ยืนยันการลงทะเบียนนะครับ ต่อมานะครับ ระบบก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาแจ้งว่า ยืนยันการลงทะเบียนโครงการเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ข้าพเจ้าตึ๊ดๆๆผู้ลงทะเบียนได้รับทราบเงื่อนไขการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค แจ้งให้ข้าพเจ้าได้รับทราบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และขอรับรองข้อมูลดังกล่าวที่ได้ลงทะเบียนไว้เป็นความจริงทุกประการนะครับ เราก็นำหมายเลข OTP ที่เราได้รับทางโทรศัพท์มือถือมากรอกลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่ายืนยันลงทะเบียนนะครับ ระบบก็จะมีข้อความแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ หมายความว่าเราลงทะเบียนสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกในการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์นะครับ ก็สามารถเดินทางไปลงทะเบียนด้วยตนเองได้ที่การไฟฟ้าได้เลยนะครับ โดยสิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีดังนี้นะครับ 1นะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ2นะครับ บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ 3 ใบแจ้งหนี้ค่าไฟฟ้า หรือว่าใบเสร็จรับเงิน หรือว่าใบกำกับภาษีของเดือนใดก็ได้นะครับ ผมให้เตรียมไปด้วยนะครับ โดยขั้นตอนในการให้บริการลงทะเบียนที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็ได้มีชี้แจงไว้อีกนิดนึงนะครับว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ จะดำเนินการลงทะเบียนให้เฉพาะผู้ที่มีชื่อสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐตามบัตรประชาชน ชื่อต้องตรงกับชื่อผู้ใช้ไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ หากชื่อผู้ใช้ไฟฟ้าไม่ตรงกับบัตรประชาชน จะต้องดำเนินการลงทะเบียนด้วยตนเองตามลิงก์และตัวอย่างที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ช่วยเหลือในเรื่องของค่าไฟฟ้าสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประจำปี 2565 เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับลิงก์การลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกนะครับ ทั้งในส่วนลิงก์การลงทะเบียนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การไฟฟ้านครหลวงนะครับ แล้วก็การประปานครหลวง การประปาส่วนภูมิภาคนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ลองกดเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองกรอกข้อมูลเพื่อรับสิทธิสวัสดิการที่ท่านมีสิทธิ์จะได้รับนั่นเองนะครับ และก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสำคัญ คลิปใหม่ๆ คลิปดีๆ จากช่อง STEEL Play Channel ส่วนท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัย หรือว่าต้องการพูดคุยเพิ่มเติมนะครับ สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ